สวัสดีค่ะ พี่น้อง มากินตำแตงนำกันจ้า สวัสดีทั้งใกล้ทั้งไกลเด้อจ้า ทั้งต่างประเทศ สปป.ลาว เมืองไทยเฮาจ้า ทั้งคนเก่าคนใหม่เนาะจ้าเนาะ ปูปลาร้าแตงจ้า ตำแตงมื้อนี้พี่น้อง มา มาแซ่บนำกันจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ นี่เด้อจ้า นี่ผักกระเดาจ้า ผักกระเดากินกับจ้าพี่น้อง แซ่บแซ่บจ้ะ ตำแตง ตำแตงปูปลาร้า มา มาจ้า มา ขอโทษขออภัยเด้อจ้า มื้อนี้กินบ่ต้องเห็นหน้ากันเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อจ้า เห็นแต่กับข้าวดอกจ้ามื้อนะ ทักทายกันจักหน่อยเนาะพี่น้อง ว่าหายคิดถึงกันจ้า ตำแตงแซ่บแซ่บจ้ะ หาบีบมะนาวก่อน ขนมเส้นหน่อยนึง ปูปลาร้า ใส่บักกอก กับสะเดา ทักทายพอให้หายคิดฮอดคิดถึงเนาะค่ะพี่น้อง อย่าฟ้าวกดหนี อย่าฟ้าวผ่านยายเด้อจ้า กินตำแตงนำกันก่อนพี่น้องเอ้ย ตำแตงทอดไข่ดาว คุยกันไปจักหน่อย ผักกะเดาฝาด บ่หวาน โอ้ บ่ขม มันฝาดพี่น้อง ผักกะเดาหวานนี่น่ะเนาะ ออกฝาดๆ ไหม ขมฝาดๆ ขมหน่อยๆ ฝาดหลายกว่าไหม คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ นี่เด้อจ้าพี่น้อง ย้านพี่น้องเบื่อแหมจ้า เอาหน่อยๆ นาทีเนาะพี่น้องเนาะ จ้าละจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ยายก็สิกินต่ออยู่ดอกจ้า แต่ว่าย้านมันโดนจ้าพี่น้อง